เห็นซุ้มยายอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเอ๋ค่ะ คลิปนี้นะคะสาวเอ๋สิพาพี่น้องมาตัดดอกดาวเรืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดดอกดาวเรืองไปขายเนาะค่ะ กับตลาดนัด ดอกไม้เนาะค่ะมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> พามาชมบรรยากาศตัดดาวเรืองค่ะ เนาะค่ะพี่น้องดาวเรืองเฮาตัดได้หลายเข่งแล้วค่ะเพราะว่าแดดมันร้อนเลยเนาะค่ะพี่น้องเริ่มตัดประมาณสองโมงกว่า ได้เนาะค่ะมี พวกยายกับป้าเนาะค่ะมาซอยสาวเอตัดดอกดาวเรือง เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีดนี่มีดแรกเนาะค่ะเล่มเฮากับสิบ่หลายปานใดก็สิประมาณ สองสามพัน ดอกเนาะค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าราคามันสิ จักบาทเนาะค่ะ เดี๋ยว สาวเอสิพาพี่น้องไป เบิ่งบรรยากาศตัดดาวเรืองเนาะค่ะพี่น้องคะไปกันเลยค่ะ เราไม่ได้ตั้งขาไว้หั่น
เอ้า
เนี่ย
คือบ่ตัดเหรอตัดไปแล้วติ
มันบ่มีหยังเลยล่ะ
เอาติ
เนาะค่ะ เฮาก็ตัด ดาวเรือง ไปแพ็คเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดอกนี้มันก็ ยังมีเกสรอยู่เนาะค่ะก็เลยบ่ทันได้ตัด ตัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเล่มเล่มเนาะค่ะมีดแรกมันก็สิบ่หลายปานใดโอ๊ยไปขามเฮ็ดหยัง มีดแรกก็สิบ่หลายปานใดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งพวก ซุมป้าๆเพิ่น ตัด กันเนาะค่ะ บรรยากาศ เนาะค่ะตัดดอกไม้ เนาะค่ะพี่น้องค่ะดาวเรืองสาวเอค่ะ แดดร้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปะยุ่นเนาะค่ะ ตัดดาวเรืองเที่ยแรกเด้อค่ะหัดตัดค่ะพี่น้องค่ะ เที่ยแรก หัดตัดเพราะว่าบ่ทันได้มีผู้ใดเคยตัดเนาะค่ะ ว่าแต่ปลูกเที่ยแรก ดอกไม้เฮาก็บ่สูงปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามันหนาว หนาวมันหนาว หนาวแล้ว เดี๋ยวสาวเอตัด ตัดดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ
นี่อ่ะอีกสองอาทิตย์นี่แถวนี่ นี่แถวนอกนี่
ค่ะพี่น้องค่ะดอกไงตอนนี้เกสรมันยังๆอยู่เนาะค่ะเลยไปท่านในตัดเพราะว่าเฮาสิตัดอีกเทื่อวันพุธ เนาะค่ะ ตัดอีกเทื่อวันพุธเนาะค่ะ อันนี้เฮาสิส่งเข้าตลาดก่อน นะคะของมื้อนี้ ส่งเข้าตลาดก่อนเนาะค่ะ สามเข่งแล้วเนาะมันเข่งแล้วประมาณเจ็ดร้อย
ต้นไม้ต้นละได้บาท
ก็ต้องกินหลายบาทได้ตัวละสี่บาท
ทำว่าได้ออกดอกก็หลายแล้ว
ชมบรรยากาศตัดดาวเรือง เนาะค่ะตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงเช้าเนาะค่ะ ห้าโมงเช้า มีดแรกมันก็สิบ่หลายปานใดเนาะค่ะแต่ว่ามีดต่อไปนี่เนาะค่ะเนาะ ซุ่มเขียวๆซุ่มเขียวๆหมู่นี้เนาะค่ะก็สิหลาย เนาะค่ะวันพุธก็สิได้หลาย วันพุธได้หลายเนาะค่ะ เพราะว่ามันดอกมันดกแล้ว ดอกหุ่นแรกมันบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิได้อยู่นิดๆเอาก่อนนี่แม่ดอกจังสีคือบ่ตัด นี่ไงใจ ดอกม้วนเปๆน่ะ ตำๆบ่นี่แม่เออนั่นล่ะบ่ทั้งดอกนี่แม่ นี่แม่นี่แม่ดอกสองดอกต่อกัน เออ มันบานสุดแล้วมันดอกเปียซื่อๆมันบ่กลม เที่ยแรกเที่ยแรกเฮาประสบการณ์เนาะค่ะ แต่ใจร้อนนะ ดอกม้วนเปๆมันสุดเบิดแล้ว
เอาบ่นี่
เออนั่นล่ะม้วนนั่นล่ะตัด นี่บักหลายเลยเนี่ย ตัดเล็มออกไปเลย ดอกได้ห่าง
เอาเอาไว้บ่
นี่
เอาไว้บ่ไว้ขามันเลย
นี่ไหม เธอนั่นนั่นนั่น
เนี่ย
บ่ นั่นล่ะม้วนนั่นล่ะม้วนห่างกันนะ
ที่ไว้ปะ
นี่ดอกหนึ่งนี่ ดอกสั่นละเล็มออกรูด
อืม
แข็งแข็งเลยนะ
เล็มให้มันแตกไหม
มันก็หลายพูดตัดเอาไว้
โอ้แถวนี้บ่มีตัวนี้ แถวน้ำยายหยุ่นค่อยหลาย เนาะค่ะมือใหม่หัดขับประสันว่า
ซ้ำหัดขับรถละเดือน
มือใหม่สัมหัดขับรถ <laughs> ดาวเรืองนะคะดาวเรืองสาวเอผู้ใดสนใจกะ ติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะ ใต้คอมเมนต์เนาะค่ะแถวนี้สิบ่ค่อยมีปานใด สิมีแต่แถวสองนี่เนาะค่ะ สิหลาย แถวสองหลายแน่
ออกดอกแล้วเนาะบอกที่จะออกไว้เถอะ คนที่เสาอะไรนี่
อ้าวอันนี้ก็ต้นนี่ละออกทั้งทีละ
ที่ได้กินข้าวโพดนี่ที่ได้กิน
ยิงเขาเขาโคตรไปกินแล้ว
เฮ็ดพอมีงานทำค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งนอนว่ะกินยอดกินยอดเนี่ย
ตัดพอมีงานทำเนาะค่ะหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราก็บ่มีงาน แล้วไร่แล้วนาเนาะค่ะ สาวเอก็เลยคิดสิเอาดาวเรืองมาปลูกลองเบิ่งซั้นเดะมันสิได้ น้อยได้หลายส่ำใด เนาะค่ะ เผิ้งก็หลายหลายมิ้ม แถวนี้บ่มีว่าใหญ่ใจ เออมีมีแต่แต่นี่ไปนี่นี่แต่มุมนี่
ทั้งความมันสั่นๆกัน
ย่อเอาเข่งนั่นให้แหน่ นี่เข่งเขียว
ไม่เป็นหยัง
เต็มแล้ว
โอ้ย
เด้อแม่ป้านี่สิตัดทิ่มเลยบ่ต้องเสียดาย
ท่านนี่ที่มึง หัก ปานนั้นแบบกวนพูดบ่ได้จังไดนี่ ท้องมือมันสิไปเหลือตินี่ตัดได้หมดเด้นี่ สิหลายกว่า สี่พัน อีก
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่ามื้ออื่น มื้อนี้มันแดดเสียมันข้าวเดียวมันกินเนี่ย
คือคันถือแดด มาค่ะพี่น้องตัดดอกดาวเรืองดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยอย่างใหญ่เลย
แต่ราคาบ่ใหญ่ <laughs> แต่ราคาบ่ใหญ่เนาะค่ะ สร้างมันหลายหุ่นอยู่ เอาไม่ให้ไก่มือเลย มาใกล้ๆเลยไม่ต้องเอาหน้า อ่ะพี่น้องค่ะ เล่มเนาะค่ะ เล่มมีดเลข นี่ไม่ทาน นางโล่งเพีย
เบิ่งพุ่นแม่ฝั่งพุ่น
ทำไม
อีกสองหมื่น บักหลายเนาะมีแต่ดอกใหญ่
ไม่ยืนดอกเงี้ยน่ะเต็มไปน่ะ
ๆบัว
ที่หูตะกา
อืม มันเขียวอยู่
เนี่ย
เออ อีกสองมือบอกว่าบักหลาย ได้มาตัดสามคนพุ่น
มันพุดพอดี
คันยันคันมันบ่เต็มตัดบ่ายๆก็ได้ตัว ตัดแต่บ่ายสองบ่ายสาม ตัดตอนบ่ายก็จะบ่เสร็จอีกละ เหนื่อยเจ้าของอีก
แต่ว่าไม่ได้แพ็กดอกไปคัดที่ซี
บ่ต้องคัดก็ได้นับใส่ถุงไปโลด
เขาครับเป็น
ฮะ
เขาไปคัดอีก
คัดเฮ็ดหยังเว้ยก็ให้แม่ตัดขาไว้ให้ก็พอ
ก็ต้องคัดตัดขาที่เขา
พอแล้วเด้อ เอ๋ พอแล้วเด้อ
ฮะ
พอแล้ว สิบสอง
ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ตัด เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเฮาสิมาแพ็ค
น้ำเตาอะไร
ใส่ถุง เนาะค่ะ มาแพ็คใส่ถุง
คัดอยุติก่อน
ใส่นิดเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเล่มเล่มแต่ดอกใหญ่ออก ดอกน้อย มันบ้านในบานเบิดเฮากับเอาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเอพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตัดดอกดาวเรือง
แต่มันลาละลาอยู่หมดมือ
เนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะติดตามเพื่อกำลังใจให้สาวเอ Channel นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้นะคะแพ็กดอกดาวเรืองก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ